สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเพจปั้มลม 12 โวลต์เช่นเคยนะครับ ก็มาดูปั้มลมตัวใหญ่กัน ก็เป็นตัวนี้ ตัว 200 psi นะครับ ก็ ลูกค้าสั่งว่าให้ใส่รีเลย์ไปให้ด้วย ก็ทำการใส่รีเลย์ไปให้ลูกค้านะครับ เป็นรีเลย์บอส5ขา นี่ ครับผม
Ring, ring, ring.
ก็ ทำการต่อสายไปให้แล้วนะครับ ก็ลูกค้าก็แค่เอาไปเดิน 3 เส้น ก็คือสมมุติถ้าเรามีตัดออโต้นะครับ อันนี้ต่อไฟจากแบตเลย ตัวเส้นนี้คือต่อไฟจากแบต คือเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ต่อไฟจากแบต เส้นนี้เข้าสวิตช์ออโต้ เส้นนี้ ลงตัวถังรถ แค่นี้ใช้งานได้แล้วครับ ถ้าเราไม่มีสวิตช์ออโต้ เราเอาเส้นนี้เข้าสวิตช์ปิดเปิดเอา เพื่อป้อนไฟมาจ่ายให้รีเลย์ ให้รีเลย์ และรีเลย์เนี่ยก็จะ สะพานไฟในรีเลย์เนี่ยก็จะแตะกันเสร็จแล้วก็ไฟก็จะเข้าที่ตัวปั๊มนะครับ ก็คือทำไมต้องพันตรงนี้ไว้ เพราะว่า ผม เผื่อลูกค้า ไม่ใช้รีเลย์นะครับ ถึงลูกค้าเอาถอดรีเลย์ออกผมก็ สายไฟก็ยาวเหมือนเดิมก็คือถอดออกมาได้ นะครับ ไฟยังเหลืออยู่1เส้นนะครับ ไฟของรีเลย์ยังเหลืออยู่1เส้น นี่ครับ เหลืออยู่1เส้นไฟของรีเลย์ จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ จะไปใช้อย่างอื่นก็ได้กับอุปกรณ์อื่นก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้เลย ครับผม อันนี้ ปั๊มลมตัวละ 1,800 ตัวนี้ครับผม เห็นถามใช้กันเยอะมากตัวนี้ใช้เยอะมาก เป็นตัวที่ขายดีที่สุดเลย ตัวนี้จะขายดีมาก ตัวนี้ ตัวละ 1,800 สภาพนี่ นางฟ้าเลยกิ๊บๆเลย ดูสภาพ นะครับ สภาพ ดูดีเลย ก็ทำการต่อสายไฟไปให้นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นรีเลย์ สำหรับปั๊มลมนะครับ หรือไม่ก็เราสามารถเอาไปใช้กับไดสตาร์ทได้นะครับ นี่ครับ เป็นของนิสสันนะครับ ส่วนแตงโมก็ยังมีอยู่นะครับแตงโมก็จะประมาณนี้ ก็สำหรับถ้าใครจะ สั่งแต่รีเลย์ญี่ปุ่นเราก็มีนะครับเป็นเฉพาะรีเลย์ นี่ครับ โอเคนะครับ อ๋อลืมบอก ตัวนี้ปั๊มลมตัวอย่างนี้มีกันย้อนไปในตัวให้นะครับ กันย้อน อันนี้คือของใหม่เลยนะครับนี่ตัวนี้คือของใหม่นะครับ เอาไปก็เดินสายไฟ3เส้นก็คือใช้งานได้เลย โอเคนะครับก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ และลืมไปอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับมีอะไรดีๆผมจะเอามาแนะนำให้รับรู้รับชมนะครับ สวัสดีครับ